สุดยอดเก่งมากนะครับโอเคครับมาเก็บ exotic มากวันนี้เจออะไรสัตว์กัน ร่องรอยของการดูดเลือดของทากนะครับ ให้มัน นี่ครับ มันก็ นี่นะครับเรามาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ วันนี้เราจะมีภารกิจการไปตามหาค่างแว่นถิ่นใต้นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์อนุรักษ์ของที่นี่นะครับ จะเป็นตัวค่างตัวเล็กนะครับ แล้วก็ใส่แว่น เดี๋ยวเราต้องหามาให้เจอนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร แต่ว่าจุดเริ่มต้นของวันนี้เราต้องมาที่ ตัวของสำนักงานก่อนนะครับ เพื่อมาซื้อ ค่าบัตรผ่านทางครับคนละ 40 บาท คนไทยนะครับถ้าเป็นต่างชาติก็ 300บัตรผ่านทางนะครับท่านละ 40 บาท พอแจ้งมาแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็ต้องไปสแกนไทยชนะ แล้วก็ลงชื่อ แล้วก็เริ่มต้นเดินกันครับ ตอนนี้ต้องใส่แมสก่อนนะครับ เราก็มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นเดินกันแล้วนะครับ เส้นทางของเราวันนี้คือเราจะไปที่น้ำตกบางหัวแรดแล้วก็น้ำตกธารสวรรค์นะครับระยะทางก็น่าจะประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือแน่นอนครับ เราจะไปดู ค่าง อะไรนะ ค่างแว่นถิ่นใต้โอ้คิดชื่อตั้งนาน แล้วก็บรรดาลิงทั้งหลายแหล่นะครับ อาจจะมีนกด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนคือแมลง โอเค เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับเป็นเส้นทางของการเดินของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับจุดแรก เส้นทางทั้งหมดจะประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ปลายทางเราคือที่ตัวของน้ำตกธารสวรรค์นะครับ ระหว่างทางก็จะผ่านสถานที่น่าสนใจเช่น ผ่าน ต้นไผ่ นะครับ ดูทากวังไผ่งา ดูนก ดูช้าง ดูค่างแว่นนั่นเองนะครับ แล้วก็มาสุดทางที่นี่ มาได้ประมาณสักน่าจะราวๆ500 เมตรแล้วนะครับ ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนะครับ ก็จะเห็นต้นไม้ต้นไผ่แมงมุมหลายๆชนิดนะครับ แต่ว่านี่ข้างหลังผม เราจะตัดลงไปนะครับตรงเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับเป้าหมายของเราคือค่างแว่นถิ่นใต้ในวันนี้นะครับ ขอให้เจอขอให้เห็น อันนี้พี่โจพามาเจอกับต้นอะไรที่ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันเราฟันมันก็มีน้ำ เฝื่อนมาก
อันนี้เป็นบอระเพ็ดครับ แต่จริงๆไอเนี่ยมันเป็นยาสมุนไพรชั้นดีเลยครับเนี่ย เป็นไงครับ
มันคือต้นบอระเพ็ดครับ
นี่เวลาเรากินนะครับ เวลาเราพานักท่องเที่ยวมาเราตัดปุ๊บแล้วก็ชิมอย่างนี้เราจับนิ้วชี้นะครับ แต่ว่าไปดูดนิ้วกลาง
อืม
ให้นักท่องเที่ยวก็ดูด นิ้ว
คืออะไรคะพี่โจ
ตัวนี้มันเป็นเขียดงูครับ
ไม่กัดเนาะ
ไม่กัดครับตัวนี้ไอมันไม่ใช่งูนะครับมันเป็นตระกูลไอสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก
มันลอกคราบได้
เพราะ ที่เราดูบางคนก็คิดว่าเป็นงูนะครับ
เออ
เพราะว่ามันไม่มีเกล็ด
มันเหมือนงู
ปกติมันงูมันมีเกล็ดใช่ไหมครับ
เออเออใช่นี่มันไม่มี
แต่เขียดงูนี่จะไม่มีเกล็ด
ขอบอกแล้วมือกูสั่นหมดแล้วนะเนี่ย
นี่ครับ คล้ายๆกับลักษณะคล้ายๆกับไส้เดือน
เออ
ตัวมันนิ่มๆอย่างนี้ครับ
เออเขียดงูบ้างนะครับโอเคครับมาเขียดงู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 
นี่
โอ้โห นี่นี่ ตัวมันนิ่มมากเลย เอาเฮ้ย เดี๋ยว
ก็อย่าไปบีบมันตาย
ไม่บีบ
นานๆผมจะเจอสี่เนี่ย
ไม่บีบ
ไอ้ นี่คือตัวที่สองในชีวิตผมเลยนะที่เจอเนี่ย
เนี่ยแหละครับ
ครับ
หายากมาก
มันต้องไปโซะอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆ
อันนี้พี่ตั้งใจหาแบบเห็นแป๊บ
เห็นแบบนึงรีบไปจับเลย
ผมไปตั้งใจหาเนี่ย
โอ้ exotic มากวันนี้เจอแต่สัตว์แปลกๆก็ ในสุขภาพนะครับหัวเลือดผมจะหยุดไหลก็ประมาณสัก เกือบ20 นาทีครับ โอ้ถือว่านานพอสมควร แต่ว่าตอนนี้ถือว่าหยุดแล้วนะครับอันนี้ นี่ ร่องรอยของการดูดเลือดของทากนะครับ เห็นไหมหยุดแล้ว เนี่ยครับ อิทธิฤทธิ์ของสัตว์ตัวเล็กที่นามว่าทาก ตรงนี้นะครับผมจะให้ทากมัน ขึ้นมาที่นิ้ว มันกำลังเล็งหาอุณหภูมิอยู่ มาแล้วอุ๊ย นี่ครับนะครับมันกำลังมองหาพื้นที่ในการ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
landing นะครับ ได้ยัง
ได้แล้วกำลังจะกัดแล้วค่ะ
เฮ้ยมันอยู่นิ่งแล้วครับตอนนี้
เอาสเปรย์ค่ะ
ใต้หายใจทางผิวหนังนะครับเราต้องการมา สเปรย์ นี่นะครับสเปรย์นี่กำลังหาพื้นที่อยู่ ดูกันสดๆ
ฉีดไกลๆพ่นไกลๆพ่นไกลๆพ่นไกลๆ
เดี๋ยว
เจาะอยู่
มันจะหาเส้นเลือดของเรานะครับเพื่อเตรียมตัวจะดูดเลือด ไม่ค่อยเดินเลยเว้ย ตัวมันจะนิ่มๆนิดนึง นะครับ
เราจะตายแล้ว
เวลาอยู่ในป่าก็เราสามารถใช้ตัวของยากันยุงได้นะครับซึ่ง
จะตายแล้ว
เวลาฉีดยากันยุงเนี่ยมันก็จะไปเคลือบตัวผิวหนังของมันทำให้มันไม่สามารถหายใจได้แล้วมันก็จะตายนั่นเองนะครับ
มันเจอใคร
เราห้ามดึงเด็ดขาดนะครับเวลาเราเจอทาก ให้ฉีดให้มัน นี่ครับ
พอแล้วเธอเปลืองเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
มันก็จะเกาะ
เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
มันก็จะปล่อยเมือกออกมาครับแล้วก็จะตกลงไป
น่าสงสาร
ทำให้ดูกิจกรรมที่ไฮไลท์หนึ่งในการเดินป่าเขาสกคือการกินน้ำจากกระบอกไม้ไผ่นั่นเองนะครับ เวลาเราเจอต้นไผ่เนี่ยแปลว่าเรารอดตายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นร่องรอยนะครับที่คนก่อนหน้านี้นะครับมา กินน้ำไว้ ปกติต้นไผ่ก็ต้องเคาะดู นี่แปลว่ามีน้ำนะครับ มา ทดลอง เดี๋ยวหาไม่เชื่อไม่มีน้ำจริงเดี๋ยวจะดูดมาให้ดู สุดยอด ตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับพระเอกของเราที่วันนี้นะครับหมูป่าตัวนี้มีชื่อว่า ลูลูนะครับ
ลู
เพื่อนมันชื่อลาล่านะแต่มันไม่รู้มันอยู่ไหนตอนนี้มัน
ลู
มานอนเล่นกับ ผมมันแบบ จำมากๆ ดูพุงมัน
อืม
ชอบไหม
ขี้เศร้าด้วยนะ
แกว่งนอน ตลกอ่ะ ตลกเลย
มันชอบค่ะ มันไม่ตื่นด้วยนะ
เอาไป หลับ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  นอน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 
โจหันหน้ามาโจหันหน้ามาช่วงจังหวะมันหันหน้าน่ารัก น่ารักเหรอ โจเอาอีกรอบนึงโจหันหน้ามา โจหันหน้ามา
นอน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 
โจหันหน้ามา
นอน
โจหันหน้ามานิดนึงโจหันหน้ามานิดนึง อ่ะเร็ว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  เร็ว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 
เจอหมูสมใจเลยนะ
ถ่ายรูปไหม
นี่ไงกู
ครับลงมาเจอไฮไลท์ของเราในวันนี้แล้วนะครับ ก็คือค่างแว่นหินต้านนะครับโอ้โหอยู่เป็นฝูงเลยพ่อแม่ลูก ลูกเล็กเด็กแดงน่าจะผมนับจะเกิน10ตัวได้นะครับสำคัญคือค่างที่นี่ไม่ค่อยกลัวมนุษย์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะว่าคุ้นเคยว่าพวกเราเข้ามาดูมันบ่อยแล้วเราก็ไม่ทำอันตรายให้กับมันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบใกล้ๆนะครับ ว่าไอ้ค่างแว่นเนี่ยทำไมถึงเรียกว่าค่างแว่นนะครับมันเป็นตัวค่างที่ใส่แว่นนั่นเอง ค่อยไปกันช้าๆ แว่นครับค่างแว่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัวครับอย่างน้อยที่เห็นด้วยตาเปล่าตรงนี้คือ11ตัวแต่ว่าที่หลบอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีกี่ตัว โหน่ารักมาก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเดินผ่านในเขาสกเส้นทางไปที่น้ำตกชื่อว่าอะไรนะครับ
เป็นน้ำตกบางหัวแรด
บางหัวแรดนะครับ
ของ เขาสก
ใช่เดี๋ยวพี่โจจะพาพวกเราไปเห็นมีอะไรบ้างครับผมจำได้ไหมมี แมลงโอ้เยอะแยะเลยกินน้ำจากไผ่ใช่ไหมครับแล้วก็แน่นอนครับค่างแว่นหินใต้ที่เราเห็นถึง2ฝูงในวันนี้ โอ้สวยงามมากๆออกเขียดงูด้วยครับอย่าลืมนะที่ผมเล่นน่ะเขียดงูที่ไม่ใช่งูแต่มันเป็นเขียดเกิดมาเพิ่งรู้เหมือนกัน
เขียดงูด้วยนะ
ต้องมานะครับที่เขาสกเดี๋ยว ผมจะลงรายละเอียดอย่างละเอียดไว้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ติดตามมาได้แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาก็นี่เลยครับพี่โจนะครับ
ตามได้ที่ไหนบ้างคะ
แน่นอนพี่โจเชิญเลยครับ
ที่ ช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวให้คุณหมอส่ง ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับพี่โจนะครับพี่โจ
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวเจอกัน
ได้เลยค่ะ
ไปกินของอร่อยครับเดี๋ยวพาไป